ครับมาพอ1 ชั่วโมงแล้ว1 ชั่วโมง มาเบิ่งครับผม ว่ามันสิสุกไปสุก สุกไม่สุก ไหม่ก็ไหม่ นะ โอ้ แจ๋ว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  แจ๋วแจ๋วครับ โอ้ว่ามันสุกเลยตินะปี อ่ะ สุกแล้วสุกแล้ว เศร้าเสียงว่าสุกแล้ว เอาครับผม สุกแล้วสุกแล้วโอเค สวัสดีครับผมหนุ่มอีสานล่องใต้ มื้อนี้เมนูเด็ดครับเมนูเด็ด หาเบิ่งว่าสิมีหยังเมนูเด็ดครับ ครับนี่ครับ ไปตลาดได้ไก่มาตัวหนึ่ง ว่าสิเฮ็ด เป็ดเอ้ยไก่อบปี๊บครับ สูตรหมักสมุนไพร เครื่องผมก็จะมี ตะไคร้เป็นหลักครับตะไคร้ กระเทียม หอมแดงพริกไทย อันนี้ใบมันผมสิยัดใส่ท้องนำครับตามสมุนไพรยัดใส่ท้อง อบปี๊บครับช่วงนี้มันกำลังมาแรง จ้าสิลอง เฮ็ดเบิ่ง อบปี๊บครั้งแรกครับผม อย่ามาตามกันครับผม ครับบัดนี้ตำเครื่องครับตำเครื่อง ตำเครื่องผมจะใส่พริกไทย ไทยก่อนครับ5 บาทใส่ไปเลย เพิ่มความหอม พริกไทยครับ พริกไทย ใส่เกลือหน่อยครับ ใส่เกลือนิดนึง ตำมันครับ ตำพริกไทย ละเอียดจักหน่อยก่อนครับ จังตามด้วยตะไคร้ ผมลืมใบมะกรูดเดี๋ยวผมจังสิเอาใบมะกรูดมีใบมะกรูดนำเลยนะครับเด้อ พอมุบๆ ตามด้วย นี่ครับ ตะไคร้ หอมแดงกระเทียม ลงไปเลย ตามครับบาดนี้ อันนี้ต้องใส่เวลาเล็กน้อยครับผมเดี๋ยวตำแล้วๆจะมาเบิ่งกันครับผม พอเขาตำสิเริ่มสิมุสิละเอียดแล้วครับ ใบมะกรูดใส่เลยครับใบมะกรูด ฉีกครับ ใส่ลงไป สมุนไพรใส่ลงไป ใบมะกรูดตะไคร้หอมแดงกระเทียมพริกไทยครับ ข่าบ่ใส่เลยข่า ซุมนี้ผมสิหมัก ยัดใส่ในน้ำไก่ครับ อ่ะ เดี๋ยว ส่ำนี้พอแล้วครับเดี๋ยวสิตักออกมาใส่ ตักออกมาคนข้างนอก เดี๋ยวผมจังสิ แหม หอมครับแต่ตำก็หอมแล้ว เครื่องปรุงผมก็สิมีซอส สิใส่ซอสฝาเขียว แล้วก็ น้ำมันหอย ผงนัว มือครับ เดี๋ยว งัดมาเลย น้ำมันหอยครับ น้ำมันหอยน้ำมันหอยจะใส่หลายครับ เวลาไก่มันจะ เวลาอบมันจะไหม้ครับสีมันสิไหม้ สมัยซอสหอยนี่ครับสีมันจะบ่สวย ตามด้วยผงนัวน้อย มันดีไป ใส่ผงนัวหน่อยครับ ใส่หลายแซ่บหลาย โอเค บัดนี้คนครับบัดนี้ คนครับคน คนให้มันเข้ากัน เข้ากันเลย ยัดไว้ในท้องมันครับ ยัดเข้าไปในท้องเลย ล้างมือสะอาดแล้วเด้อครับเด้อบัดนี้ เดี๋ยวผมสิยัด ทำการยัดด้วยบาดเนี่ย นี่ครับ พูด พวงไข่ ยัดเข้าไปเลยครับ ยัดเข้าไปเลย ยัดเข้าไปครับยัดเข้าไป คนๆให้มัน มักกันดีๆครับ เดี๋ยวเอามาท่าครับบัดนี้เอามาท่า ตัวมันเลย เหลือเขาก็ยัดเข้าไปอีกครับ หอม ไก่ ซื้อไก่เหนียวไก่เหนียวไก่เหลืองไก่อิหยังเอิ้นไก่พันไข่นี่ครับถือๆ ถ้าแล้วก็ ยัดเข้าไปครับ ยัดเข้าไปในก้นเลย เดี๋ยวสอนใส่กัน ยัดเข้าไปครับ เนี่ยกับพ้องกัน ไป นี่ครับ ใบตะไคร้ครับยัดเข้าไปเรื่อยครับ ยัดไว้ครับ น้ำนั้นเขาก็เสียวขวดยัดไปคือกันนี่แหละเบิ้งครับขวดมันสิยัดได้ปะ คิดว่าได้อยู่หรอกครับขวดมัน บ่ได้จังว่ากันไหม โอเคครับผมหมักไว้เดี๋ยวผมไปดังไฟก่อนครับเผื่อพอดีละเขาเนื้อ ดังไฟเรียบร้อยแล้ว จังมาเบิ้งกันครับผม ครับนี่ ดังไฟแล้วเรียบร้อยแล้วประมาณนี้ครับ นี่แหละ
แซ่บอยู่เดี๋ยวอยู่
ประมาณนี้ครับเดี๋ยวปีบงุ่มมาเนี่ยอย่างมันตามมันครับผม ครับ ฟังเสียงครับฟังเสียง เสียงน้ำมันเดือดครับน้ำใส่ถ้วยไว้ นะประมาณ30 นาทีครับผมยังมาต่างกันไหม ยังมาเปิดครับ เอาครับผมประมาณครึ่งชั่วโมงละเดี๋ยวลองเปิดมึงครับว่ามันสิเป็นยังไง มันบ่ทันสุกดอกแต่ลองเบิ่ง
มันจริงแบบว่าไฟหมดแต่แบบนี้
ลองเบิ่งครับลองเบิ่ง ลองดูลองดูลองดู
ถึงยังไงล่ะ
เหลียงอุ้ยหุยครับเหลียงอุ้ยหุย
เออซองมันน้ำเปลี่ยนที่เป็นแต่แซ่บแท้
ดูนะครับ เหลียงอุ้ยหุยเหลียงอุ้ยหุย ยังบ่ทันได้สุกปานใดครับผมนาอีกจักมาจัก10-20 นาที
โอ้หอมไม่ห่วยเลยเว้ยโอ้ คือ
ขอท้าไว้เยอะขอท้าวะ
เขาท่าแล้วเขาท่าแล้วโอ้เหลืองห่วย งุ้มเอียงงุ้มเอียงโอ้พวกเป็นแบบเหลืองโอ้งามแต่ว่า
ครับ แจ๋ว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 
งามงามเหลืองห่วย
เดี๋ยว งมอีกจักหน่อยกัน
หอมไม่ห่วย
เติมน้ำอีกหน่อยนะ
หอมไม่ห่วย
ประมาณนั้นเลย เติมน้ำเติมน้ำจักหน่อย น่าอีกจักครึ่งชั่วโมงก็สิพอดีละ
เหลืองห่วย
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว หอมแล้วหอมแล้ว เติมทานอีกรอบพอดีแล้วครับ ยังมาติดตามกันอีกครับผม ครับมาพอ1 ชั่วโมงแล้ว1 ชั่วโมง มาเบิ่งครับผม ว่ามันสิสุกไปสุกสุกไม่สุก ไหม่ว่าไหม่ นะ โอ้ แจ๋ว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  แจ๋วแจ๋วครับ โอ้ว่ามันสุกเลยตินะปี อ่ะ สุกแล้วสุกแล้ว เศร้าเสียงว่าสุกแล้ว เอาครับผม สุกแล้วสุกแล้วโอเค ครับนี่ ผลงาน
โอ้เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บอายห่วยๆอยู่
นี่ จังจังจัง เอาแยะกินเลยกินเลยชิมมึงดู
เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บอยู่
เอาครับผมขออนุญาตท่าน เดี๋ยว เสียเบิ้งว่ามันสุกบ่สุกครับผม
เป็นตาแซ่บอยู่
โอ้มันฮ้อนเนาะ
โอ้
โอ้ยสุกแล้วพุ่นน่ะ
โอ้เป็นยังไงเป็นได โอ้
กินนี่
เอาบ่ทันได้คนเด้แจวมันสิสมเด้ใส่บักนาวบ่ทันคนน่ะ
แซ่บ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 
เสีย วิวเอ้ยเบิ่งเอาเด้อแซ่บบ่น่ะว่า
มึง
โอ้สุกดีครับผมเอา ข้าวมันใหญ่แน่น่ะปี กินอ่างเพิ่นว่าขาเนี่ยทื่นเลยผู้เดียวนะ
โอ้มันฮ้อน
กินคือหนังฝรั่งอยู่ไหมคือหนังจีนเนี่ย เอ้ย ชั่วโมงหนึ่งพอดีครับนี่
มันติด
ไฟอ่อนๆครับพอดีไฟแห้งมันสิไหม้ก่อนสุกครับ อันนี้ครับ เอ้ยนี่โอ้ย
ทางไปที่สุด
โอ้ย
มันเปียบ่
ฮ้อนฮ้อน
<laughs> คนแหน่เจียวเดี๋ยวผมบีบบักนาวใส่มันสม
แซ่บแซ่บ
เสียบเสียบเอา โอเคครับผมฝากกดติดตามนะครับผมหนุ่มอีสานล่องใต้ครับผมเอาขออนุญาตกินก่อนครับอายกินสวัสดี